ขานเมตตาอุเบกขาคือบารมีสิบประการซึ่งพระองค์ก็สร้างมาโพธิสัตว์ก็สร้างมาพระอริยบุคคลก็สร้างมาครับ สร้างบุญกิริยวัตถุทานทำไม ทานศีลภาวนาเป็นต้น แล้วคนที่มองไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย คนที่ค้านตะพฤติเนี่ยมองไม่เห็นใช่ไหม ใช่ไหมครับต้องใช้หลักวิภัชวาทีแยกแยะครับ อ่าคุณสายสดนะฮะสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับอุตส่าห์ส่งดวงดาวมาฮะ ขอบพระคุณมากขอบพระคุณมากที่มาฟังผมก็ไม่มีอะไรผมเอาอย่างสำนักพิมพ์หนังสือบอกว่าอะไรเพียงแวะเข้ามาชมกับผมก็แอบนิยมทุกท่านอยู่ในใจอยู่แล้วนะฮะ อ่าคุณจุราพรบอกว่าสมประสงค์บอกว่ารู้สึกเวทนาคนที่ดูหมิ่นอาจารย์เบียร์อาจารย์เบียร์ถือศีลบริสุทธิ์ผู้ที่ลบหลู่ก็จะเป็นกำนัน คนที่ขัดขวางคนทำความดีจะด้วยย่ามใจก็ดีอาจจะทำทำมาจนเคยชินฮะอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่ง อาจจะถูกคนอื่นชักใยมาแกออกไปแกออกไปอันนี้มนต์พระออกมาออกมาเลยนิมนต์มา หรือว่า เขาก็วางละอ่ะขั้นหนึ่งขั้นสองนะออกมาแต่จังหวะที่โพะเลยนะพรวเลยนะถ้าเขาผ่านยังไงนะปมาโทรัคโตมารังความประมาทเป็นมลทินของบุคคลผู้รักษา เพราะฉะนั้น คนทำความดีก็ไม่ประมาทเขาก็ระวังทุกอย่าง คนเราอยู่ภายใต้กฎสามกฎอย่างพระคุณท่านก็เหมือนกัน กฎหมายกฎประขนบประเพณีประเพณีกฎศีลธรรมอะไรต่างๆก็ต้องอยู่ครับ น่าจะรู้สึกเวทนาสมเพชนะคนที่ออกมาก็มองมุมหนึ่งแค่นั้นเองครับ แล้วสุดท้ายก็มีอันเป็นนะฮะคือใหญ่ไงฮะทำดีเจตนาดีก็เป็นบุญกุศลถ้าไม่เห็นด้วยกับถ้ามีศีลทานศีลภาวนาก็ก็ดีเป็นบุญแก่ตัวท่านเนี่ยไม่เห็นด้วยกับผมผมไม่ได้ว่าอะไรฮะใช่ไหมฮะ แต่จะบอกให้ว่าขัดขวางคนทำความดีนี่บาปนะฮะ ผมถือว่าบาปเพราะอะไรครับ คนก็จะทำความดีแต่แต่ว่าสำหรับคนที่สร้างความดีแล้วก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์อุปสรรคเป็นอุปกรณ์สำหรับคนสร้างความดีแม้จะมีอุปสรรคเป็นอุปกรณ์ครับ ยิ่งคนที่สร้างบารมีนะ สร้างบุญกุศลนะเขาก็ต้องหาทางที่เขาจะสร้างบุญกุศลให้มากขึ้นแม้จะมีมารมาผจญก็เรียกว่ามารผจญมารก็พ่ายแพ้แก่บารมี เขาสร้างทานบารมีศีลบารมีเนี่ยเห็นไหมฮะ ศีลแปดเนี่ย เนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีบารมีสิบประการเขาสร้างนะเห็นไหม